I see y'all later. So
สวัสดีค่ะทุกคน มาอยู่กับช่องไอดักสกุลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไอก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับ ห้ามโดนสีเทากับสีเทากับสีขาว นะคะ แต่ แต่อ้าว เอ๋ทุกคน แต่แน่นอนอยู่แล้วค่ะ สีเทากับสีขาวใช่ไหมคะ แล้วพื้นที่เราเหยียบอยู่นี่มันก็คือสีเทา แล้วก็ลวดลายของมันก็คือสีขาว เพราะฉะนั้นแล้วเกิดมาแล้วก็จะตายงี้ก็ทุกคนช่วยขอช่วยช่วย ฝากกดไลค์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้ากด แล้วเราจะมีหัวใจขึ้น มาสามดวงค่ะ กดกันเรียกค่ะ ถ้ากดแล้วก็ ปิ้ง ตอนนี้แล้วก็กด ตอนนี้มันก็ ตอนนี้ทุกคนก็กดไลค์ให้ให้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าถ้างั้นเราก็ไปกันลุยกันเลย เราก็จะ บินนะคะ เออ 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 โอ้ไม่ โอ้ไม่ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ถ้างั้น เราก็จะใช้ การกระโดด แบบ อ่ะ เมื่อกี้เดียวหรือเปล่านะ เอาใหม่ คงจะ อุ้ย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 ขอบแบบเราต้อง เป้าหมายของเราคือการไปซื้อ ทายทาโคยากิ พื้นมันสีดำเราจะไม่นับ นะคะ และ เป้าหมายของเราคือการไปซื้อทาโคยากิ นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรหรือจะทำหรือจะกินหรือจะไปที่ไหน ก็จะต้องไปซื้อทายโย ไปซื้อทาโคยากิ เออ โอ้ไม่เสียวจะเป็นหนึ่งดวง ตายแล้วเพิ่งรู้ตัว วูเหยียบ ตัวที่ขาว โอ้ไม่หัวใจของเราอุ๊ อุ๊ ถ้าถึงตอนนี้ จะช่วยเลยสิคะระอะไรล่ะ ก็แน่นอนค่ะเสกเลยเสกเลย เราจะไม่เอา เราจะเอาจักรยานเด็กเบาะเนี่ย เราจะเอาจักรยานเด็กๆ ไม่ใช่ เราจะเอาจักรยานนะจักรยาน เราจะเปลี่ยนสีมันเป็นสีแดงสีนี่ เราจะเปลี่ยนแล้วมัน กลายเป็นสี เงินไปหมดเลยสีเงินสีเงิน ก็ทำมันเป็นแดงให้หมด ให้มันเป็นสีแดงแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ก็ไม่มีอะไรให้มันจะเป็นสี ค่ะหรือเปล่านะ ไม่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 เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ เราว่าเราจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นสี นี้ดีกว่าสีนี้ไปเลยจ้าสีดำสิจ้ารออะไร แล้วมันก็เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีใสๆเลย ไม่เราจะเปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่าเนาะ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีดำ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วล่ะค่ะก็ขึ้นไปก็ เอิ่ม นี่คือความบั๊กจุดพิเศษ เออ โอ้ยจะบ้าตาย ความพีคจริงๆ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับความพีคคุยเอ้ยความพีค แบบนี้กันเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นสีดำปี นะคะก็กดตรงนี้ให้มันกลายเป็นสีดำไปด้วย นั่นแหละมันจะดีเออดีขึ้นเยอะเลยค่ะเมื่อกี้เกิดความบั๊กเลยค่ะ บั๊กเมื่อกี้บั๊กอะไรกันคะทุกคน ถ้าใครได้ดูคลิปนี้จะต้องบอกว่านี่คือความบั๊กสินะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเหยียบบนพื้นได้ตามสบายแล้วค่ะ เพราะเราไม่ได้โดนอะไรใช่ไหมคะ เราก็ไม่ได้โดนอะไรอ่ะงั้นเราก็โอเคค่ะ เดี๋ยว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 อุ้ย สีเทาตายแล้วโอ้ตายจริง ทุกคนช่วยอนุมัติหน่อยนะคะตอนนี้ ไอเหลือหัวใจ สองดวงแล้วเราจะซื้อทาทาโคทาโคยากิไงกันเนี่ย งั้นเราก็จะต้อง โอ้ประตู ประตูก็ต้องขับเข้ามาแล้วก็มา เออก็กดซื้อ สามร้อยบาทซื้อแล้วก็จะขับไปกิน เป้าหมายของเราคือการมาซื้อทาโคยากิและไปกินที่ เอ่อ ที่โรงเรียนที่ โรงเรียนอนุบาล นะคะ งั้นเราก็จะขับขึ้นไปเรื่อยๆขับขึ้นไปข้างบน เป้าหมายของเราคือห้ามโดนสีเทาแต่กับสีขาวแต่เราจะไม่นับสีดำนะคะเพราะฉะนั้น เราจะสีดำได้ แล้วที่จับของเรามันก็คือสีน้ำตาลไม่ใช่สีขาวเพราะจักรยานของเราทั้งส่วนทุกส่วนคือสีขาวหมด แต่ตรงจุดปั่นของเราเอิ่ม จุดจุดจุดปั่นมันก็จะเป็นสีขาวหรือเปล่านะ เอิ่มนี่ดำนะคะไม่ใช่เทา เอิ่มจุดปั่นของเรามันไม่ใช่สีมันคือสีขาว นั้นก็ขออนุมัติให้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าทุกคนกดอนุมัติให้แล้ว ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ เราจะเราจะเข้ามาอยู่กลางใจกลางนี้แล้วค่ะ ตายแล้วเหลือหนึ่งดวง โอ้ไม่เอาความพีคจริงๆ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกินกันเลยค่ะ งั้นงั้น แบบคำนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ดูจนจบ ไว้คราวหน้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีก อยากให้ ทำคลิปห้ามโดนสีอะไรอีก ก็บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำให้หมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยทำคลิปสักเท่าไหร่แต่แทบพอจะไม่ค่อยมีเวลา จะมีเวลาก็เฉพาะ เสาร์อาทิตย์นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นตอนที่เลิกเรียนแล้ว เพราะไอ ก็ยังเรียนอยู่ ไอก็ต้องเรียน ไอก็ต้องเรียนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นไอก็จะไม่มีเวลา และรวมถึงไอต้องทำงานอย่างเช่นการบ้านอีกค่ะ มีเยอะจะตาย มีเยอะจะตายไปค่ะทุกคน งานของไอคือทั้งทำการบ้าน ทั้งต้องไปเรียน ต้องนอนไว เพราะฉะนั้นแทบจะไม่มีแหละ ที่สามารถทำให้พอมีเวลาได้เลยโดยเฉพาะตอนเวลาว่างๆของไออย่างเช่น ตอนที่ไอจะ สุดอย่างเช่นส่วนใหญ่ที่เวลาไอจะทำการบ้านตอนดึกๆ อย่างเช่น ตอนหนึ่งทุ่มสองทุ่ม ชอบทำตอนหนึ่งทุ่มสองทุ่ม แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนเวลาที่ไอไม่ได้ก็น่าจะประมาณห้าโมงเย็นถึงหกโมง แล้วก็สามทุ่มถึงถึงสี่ทุ่ม นะคะ และไอก็นอนและไอก็สี่ทุ่มถึงและไอนอนสี่ทุ่ม เพราะฉะนั้น ไอก็สามารถมีเวลาที่จะทำคลิป ให้กับคุณผู้ชมได้ งั้นก็ ก็ต้องงั้นก็ต้องขอฝากตัวฝากตัวด้วยนะคะ สำหรับใครที่รอคลิปใหม่ๆ ก็ขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ต้องอดทนรอไปสักนิดนึงสำหรับใครที่เป็นผู้ติดตามไอและเรียนอยู่ ก็คงจะเข้าใจนะคะ เพราะสำหรับผู้ติดตามที่กำลังเรียนอยู่เหมือนกับสำหรับคนที่ทำคลิป เกี่ยวเป็นเป็นยูเป็นช่อง YouTube ทำคลิปเป็นช่อง YouTube เหมือนกับไอ คุณผู้ชมก็น่าจะรู้ดีเลยแหละว่าการที่จะหาเวลาว่างมันยากมาก มันจะต้องเป็นตอนเด็กๆเท่านั้นมันถึงจะดีเพราะถ้าเราได้ไปตอนเด็กๆก็เท่ากับว่าเรามีเวลาเยอะ เพราะการบ้านแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ เพราะไม่ค่อยมีการบ้านส่วนใหญ่และแถมยังมีเวลามาตั้งเยอะอีก เพราะฉะนั้นทุกคนต้องอดทนนะคะสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรทำคลิปใหม่ๆพาไปดูอะไร อยาก แชร์ดีบ้านหรือจะ หรืออยากให้พาไปดูบ้านพารีวิวบ้าน ที่ไออยากที่ไอจะสร้างหรือถ้าใครอยากให้สร้างบ้านอะไรอยากทำอะไร อยากทำอะไรก็บอกมาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย